โอ้พี่ดูรถผมดีแม่งเอ้ยผมไม่เคยเจอผู้โดยสารแบบพี่เลย นี่เหรอ
กูก็ไม่ได้ตั้งใจ ตอนแรกกูก็คิดว่าตด อยู่ดีหัวมันออกมาเอง
โอ้โห ไม่ไหวว่ะ แล้วเบาะผมแม่งเป็นกำมะหยี่ด้วยอ่ะเป็นสักหลาดด้วยอ่ะ
เนี่ยกูก็เช็ดให้อยู่ กูทำให้อยู่กูไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ใช่เช็ดเช็ดพี่กลิ่นมันก็ซึมลงไปข้างล่าง
กูก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะมาขี้ใส่รถ เออ มันมันไม่ไหวจริงปวดท้อง
ไม่พี่ก็น่าจะรอนิดนึงอีกนิดนึงแม่งจะถึงปั๊มอยู่แล้วอ่ะผมก็จะแวะให้อยู
ก็กูบอกให้มึงรีบแวะรีบแวะ มึงขับช้า
่
กูบอกให้มึงขับไวๆไวๆว่ากูปวดขี้ กูปวดขี้
โอ้กว่าจะเข้าซอยมาได้รถก็ติดแล้วซอยแม่งก็เปี่ยวปั๊มที่ไหนให้พี่อ่ะอยู่ข้างหน้านู่นน่ะอีกนิดเดียวจะถึงแล้วอ่ะพี่น่าจะทนอีกนิดนึง
กูไม่ไหวแล้วกูทนมาตั้งนานแล้วกูก็คิดว่ามันเป็นตด แต่อยู่ดีมันขี้ออกมาให้กูทำยังไงอะ
โอ้นิดเดียวเองพี่โหแล้วพรุ่งนี้ผมแม่งต้องรับผู้โดยสารแต่เช้าด้วย
กูก็เช็ดอยู่เนี่ยมึงดูนี่เนี่ยกูก็เช็ดเช็ดเช็ดของกูอยู่เนี่ยมึงให้กูทำยังไง
ไม่ใช่มันมันเช็ดมันก็ไม่ออกพี่เบาะมันเป็นกำมะหยี่อ่ะ มันเป็นเบาะผ้าไม่ใช่เบาะหนังอ่ะยังไงมันซึมไปข้างล่างมันก็ต้องถอดซักอยู่แล้วอ่ะ
แล้วมึงจะให้กูทำยังไง
แล้วอบโอโซนอีกรถผมแม่งรถแอร์นะเว้ย
มึงจะให้กูทำยังไง
ตายเลยพี่แชร์ค่ารถกับผมได้ไหมค่าล้างรถอ่ะ ผมก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่อ่ะแต่ว่าผมว่าแม่งน่าจะเยอะแน่นอนอ่ะ
นี่มึงพูดไม่รู้เรื่องเหรอว่ากูเช็ดให้มึงอยู่
ไม่ใช
ค่ารถกูก็จ่ายมึงจะให้กูมาจ่ายค่าล้างรถอีกเหรอ
่ ไม่ใช่ไปเนี่ยไปร้านล้างรถเนี่ยไม่รู้ว่าเด็กมันจะล้างให้หรือเปล่า
กูก็เช็ดให้มึงอยู่เดี๋ยวมึงมาดูมันไม่มีมันมีได้แค่นี้เงินกูก็ไม่มีมึงจะให้กูทำยังไง
โหตายเลยพี่แบบนี้ผมตายเลยผมรับผิดชอบตายเลยอย่างเงี้ย
กูก็เนี่ยเช็ดให้มึงกูก็ได้แค่นี้
เหี้ยผมเพิ่งเคยเจอผู้โดยสารแบบพี่เนี่ย
กูก็ไม่ได้ตั้งใจมาขี้ใส่รถมึง
พี่น่าจะอั้นอีกนิดเดียวอ่ะอีกนิดเดียวแม่งจะถึงปั๊มอยู่แล้วอ่ะโอ้โห
ก็กูบอกแล้วให้มึงรีบๆขับให้มึงรีบๆขับมึงไม่รีบอ่ะ
ผมก็รีบแล้วผมก็จะแวะให้อยู่ผมก็บอกอยู่เดี๋ยวผมแวะให้
เนี่ยมึงมาดูเนี่ยกูเช็ดให้มึงขนาดนี้แล้วมึงมาดู
โอ้แม่งเอ้ย
เนี่ยมึงมาดู เช็ดชู่ก็มีอยู่แผ่นเดียวเนี่ยกูก็เช็ดให้มึงอยู่นะ
ผมไม่ดูหรอกพี่กลิ่นมันไม่หายง่ายหรอกผมว่ายังไงแม่งก็ต้องไปล้างไปอบโอโซนอ่ะต้องถอดเบาะมาซักด้วยผมดูทรงแล้วอ่ะ
กูไม่มีตังค์กูก็ได้แค่นี้แหละกูก็ช่วยมึงได้แค่นี้ค่ารถกูก็จ่ายให้มึง
ผลแล้วไหนผมจะต้องขับกลับไปอีกไอ้ที่เอ้ย
แล้วมึงให้กูทำยังไงเนี่ยกูเช็ดให้มึงหมดแล้วมาดูสิ
มันเช็ดมันก็ไม่หมดหรอกพี่มันซึมลงข้างล่างหมดแล้วมันไม่ใช่เบาะหนัง
อ้าวนี่มึงพูดไม่รู้เรื่องเหรอกูดำได้แค่นี้กูได้แค่นี้กูไม่มีตังค์จะเอาอะไรกับกู
โอ้โหตายเลย พี่แชร์แชร์ค่าล้างรถกับผมไม่ได้เหรอ
นี่มึงดูสภาพกูเดี๋ยวมึงดูสภาพกูมึงให้กูก็เช็ดรถให้มึงอยู่เนี่ย
เอาแค่ค่าซักเบาะข้างในอ่ะแชร์กับผมไม่ได้เหรอ
กูไม่มีตังค์
ตายเลยเฮ้ยแล้วกูจะเอาไงวะเนี่ยแม่ง
เนี่ยกูก็เช็ดได้แค่นี้มึงมาดูดิกูเช็ดได้แค่นี้กูทำได้แค่นี้
เข้าใจพี่เข้าใจผมเข้าใจว่าพี่ไม่ได้ตั้งใจผมเข้าใจว่าพี่พยายามจะเช็ดแล้วแต่ว่ามันไม่มันไม่หายหรอกพี่มันต้องเอาไปซักเบาะอ่ะ
กูก็ไม่รู้จะทำยังไง นะกูเช็ดให้ได้แค่นี้แหละ
โหพี่ โอ้ยเอ้ยกูเจอที่อะไรวะเนี่ย